มื้อนี้หลังจากเคลียร์พื้นที่แล้วนะคะ เอาแมคโครมาเคลียร์พื้นที่ที่ดินที่จะถมนะคะ ถมสระแปลงนี้ ที่นี่แมคโครก็จะแมคโครกลับนะคะ มาเบิ่งบรรยากาศการขนแมคโครย้ายแมคโครเพิ่นเอิ้นว่าย้ายแมคโครนะคะ นี่เพิ่นกำลังจะย้ายแมคโครก็ใช้รถอีกคันหนึ่งสินะคะ นี่คือย้ายแมคโครไปที่อื่น เพิ่นจะขับรถแมคโครขึ้นมาใส่กับรถอีกคันหนึ่งนะคะ อืม อืม ตรงนี้เขาเรียกจะเรียกว่ารถยกนะคะ รถยก คือการขนย้ายแมคโคร อืม พาเดินดูไกลๆนะคะ อ่า เพิ่นก็จะเก็บ เก็บ เขาเรียกว่าเก็บอะไรนะ เก็บ เก็บอันตัวตักนะคะ เก็บให้เรียบร้อย นี่น่าจะขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม เตรียมขนย้ายแมคโคร รถแมคโคร นี่คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นเรียบร้อย อ่า ไปแล้ว ย้ายแมคโครไปที่อื่นแล้วนะคะ <laughs> ในคลิปนี้ยายทัยก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ